สวัสดีครับผมปอนอ่อนดอร็อกนะครับพบกับแทนแทนพี่ฟิวเจ้านายนะครับ แล้วก็น้องอมนะครับผม เออพี่ฟิวปามาทำไมหนึ่งดอกเจ็บชิบหายเออเจ้านายมาทำไมเออวันนี้เราจะมาแข่งกันมุดน้ำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ดำน้ำมาไป เอาละครับบ่ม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 แล้วใครจะขึ้นก่อนนะครับ ลุ้นกันนะครับสุมมาที่แทนแทนครับแทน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 ขึ้นมาแล้วโอ้โหคุยกับกล้องมา แทนแทนใจเย็นเย็นใจเย็นแทนแทนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แทนแทนลงไปเอาพี่ฟิวขึ้นมาครับแทนแทนใช้แผนนี้นี่เองพี่ฟิวมองครับ หัวหัวจะฉลาดเหมือนใครไหมครับ โอ้ไอปอนขึ้นมาอีกแล้วนะครับขึ้นมาบอกกับพี่ฟิวโอ้ยอมขึ้นมาแล้ว อมอมมองซ้ายมองขวาไม่เห็นคนยังไม่ขึ้นเห็นแทนแทนครับเห็นเจ้านายขึ้นมาลงไปแล้วครับเจ้านายเจ้านายเจ้านายว่าไงเจ้านายว่าไงเจ้านายมุดอีกครับปอนกับพี่ฟิวขึ้นมาเอาครับเอาครับแทนแทนขึ้นมาเอาเจอกันสามลงไปแล้วครับเอาจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นใครครับแทนแทนยืนครับ มองซ้ายมองขวา ครับอมขึ้นมาแทนแทนมุดลงไปอีกแล้วครับเอาเอาพี่ฟิวขึ้นมาครับโอ้โห คุยกับอมว่าใจเย็นไอ้ปอนขึ้นมาอีกแล้วครับ ขึ้นมาเจอกับเจ้านายมุดลงไปอีกครับเจ้านายไม่เห็นใครเห็นแทนแทนครับเห็นแทนหัวเราะกันแล้วครับ แทนแทนว่าไงว่าไงแทนแทนกับเจ้านายลงไปไอ้ปอนลงมาขึ้นมากับไอ้โอมครับโอ้โหว่าไง ว่าไงโอ้โหขึ้นมาทั้งสี่แล้วครับเหลือเจ้านายคนเดียวครับ เจ้านายจะเป็นผู้ชนะครับ ไอ้โอมว่ามึงโดนกูแน่เจ้านายว่าไงงางงางอะปอนว่าใจเย็นใจเย็น โอมว่าไงไอ้ฟิวปังโดนไปดิครับโอ้โหคือคุณคือผู้ชนะ